สวัสดีครับเพื่อนๆนักท่อง YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมโรงพยาบาลบุรฉัตรไชยากร เป็นโรงพยาบาลของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับชื่อผู้ก่อตั้งก็คือบิดาแห่งรถไฟไทยนะครับ โรงพยาบาลจะอยู่เยื้องมาจากสถานีรถไฟมักกะสันเล็กน้อยนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นโรงพยาบาลต่างจังหวัดมากๆเลยครับบรรยากาศนี้แบบคือเรโทรสุดๆเลยฮะ ขนาดเป็นวันอาทิตย์นะครับก็ยังมีวินมอเตอร์ไซค์ให้บริการอยู่เลยนะครับ อันนี้คือเก้าอี้ในโรงพยาบาลนะครับ สังเกตกันไหมครับท่านท่านที่เป็นคนรักรถไฟก็คงจะสังเกตกันไม่ยากนะครับ บรรยากาศของโรงพยาบาลค่อนข้างดูคลาสสิกมากๆเลยครับ ก็เป็นสถานที่ราชการนะครับก็เลยปิดวันหยุดราชการเป็นเรื่องปกติครับ ก็ห้องฉุกเฉินก็ยังเปิดนะครับมีเจ้าหน้าที่อยู่ให้บริการนะครับแม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะครับ ถ่ายบรรยากาศมาดูเป็น reference นะครับ มีห้อง ไอ ซี ยู ด้วย บริเวณด้านหลังโรงพยาบาลนะครับ ค่อนข้างมีความร่มรื่นนะฮะ มีแผนกต่างๆแยกกันเป็นระเบียบเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ ช่วงนี้น่าจะมีการเรโนเวทอะไรกันเล็กๆน้อยๆนะครับก็เลยมีการก่อสร้างกันอยู่บ้าง เป็นโรงพยาบาลกลางเมืองที่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากครับ เป็นโรงพยาบาลที่ดูร่มรื่นมากเลยครับแล้วก็มีพื้นที่มากๆทั้งนั้นอยู่ใจกลางเมืองนะครับ ข้างในเหมือนมีพวกบ้านพักด้วยนะครับ สนใจจะไปกันไหมครับ พื้นที่กว้างนะครับเหมาะกับการฝึกขับรถจริงๆ <laughs> บรรยากาศน่าถ่ายหนังนะครับอีกอารมณ์หนึ่งก็รู้สึกให้อารมณ์คล้ายๆแบบ น่ามีการล่าท้าผีนะฮะ หลายๆท่านเข้ามาในบริเวณนี้อาจจะหลงลืมไปว่า นี่คือเขตมักกะสันราชเทวีนะครับใจกลางกรุงเทพมหานครนะฮะ บ้านเรือนแถวนี้มีความ มีความเก่าครับแบบเรโทรมากๆเลยฮะเหมือนย้อนยุคไปกี่ปีมาแล้วก็ไม่ไม่ทราบ พื้นที่ของโรงพยาบาลกว้างขวางมากกว่าที่คิดมากๆเลยครับ ถ้าดัดแปลงบริเวณพื้นที่ข้างในเป็นพวกบ้านของการเคหะหรือว่าบ้านเอื้ออาทรหรือคอนโดนะครับ น่าจะดีนะครับ ให้อารมณ์ความรู้สึกแบบบ้านพักบังกะโลของการรถไฟมากๆเลยฮะ แบบย้อนยุคสุดๆเลย ดูสิฮะ หาชมได้ง่ายกันที่ไหนล่ะฮะ เหมือนบ้านร้างเลยอ่ะ ถ้ามาเดินกลางคืนนี่รับรองได้ว่ามีหลอนนะฮะ ดูทรงบ้านซะก่อนครับ ดูแบบบ้านนะครับ ความคลาสสิกนะครับของโรงพยาบาล อาคารบ้านพักต่างๆภายในโรงพยาบาลบุรฉัตรนะครับ เป็นความงามแบบคลาสสิกสมกับเป็นของการรถไฟจริงๆนะครับ ด้านข้างตัวโรงพยาบาลครับ มีรถโรงพยาบาลด้วยนะครับ ทำเป็นเล่นไป ติดต่อได้นะครับ มีเบอร์โทร บ้านพักด้านหน้าของโรงพยาบาลนะครับ นายทุนเห็นที่ดินแล้วคงจะร้องแบบโอ้ซีดสำหรับท่านที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ก็สามารถตรวจเช็คราคาได้นะครับ สวนหย่อมให้บรรยากาศแบบรถไฟนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ที่นี่โรงพยาบาลบุรฉัตรไชยากร สวัสดีครับทุกท่าน อยู่บริเวณถนนขนานไปกับทางรถไฟสายตะวันออกนะครับทุกท่าน